ว่าฉันไปทัน หรือเปล่าอ่ะ อีน่าว่าเราไปทันไหม ทางออกเราจะรอดไหมอ่ะ
ฉัน
เอ้ารอด ทุกคนเรารอดได้ไง
สวัสดีทุกคนนะคะ
เรา วันนี้เรามาอยู่กับเกมฆาตกรนะครับ น่าสนุกใช่ไหม เดี๋ยวรออีก3 นาทีเราไปดูกันเถอะครับ ระหว่างนี้ทุกคนก็ ไปหาข้าวขนม น้ำดงน้ำดื่มนะครับ เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนถึง3 นาทีแล้วนะครับมานะครับเนี่ยครบเวลาพอดีเป๊ะเลย
มา
เขามีให้เลือกด่านนะ ผมชอบรถไฟผมเลือกรถไฟนะครับ
เราจะเลือกอะไรดี
เลือกรถไฟเลือกรถไฟโอเคเลือกเสร็จแล้วใช่ไหม ชุบเรียบร้อย อ่ะมาทุกคนตอนนี้คืออัดกับอันนี้เรียบร้อย
ก่อน
กอดกันนะครับ
ใครได้เป็นฆาตกร
ผมไม่อยากเป็นฆาตกรเลย ตกใจเหมือนทุกคนนึกว่าของผมผมชื่อ HA อยู่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ผมนะครับ
ใครจะได้เป็นนะเราได้ชื่อแล้วแต่ยังไม่รู้
สุ่มแล้ว
นี่ไงคนนี้
ฆาตกรฟันดำ
ใช้ยาสีฟันรุ่นอะไร ฉันใช้ยาสีฟันรุ่น
คอเกนนะ
คอเกตสูตรเกลือด้วยนะ
เฮ้ยมีตู้ ATM ด้วยฉันเจอใครวะไม่เจอลีน่าทีนึกว่าลีน่า ไม่ใช่เราตายตั้งแต่แรกเลยนะ ผีมาแล้วชิบหายละ
เข้าตู้ ขอเข้าตู้ทุกคนเหมือนผีอยู่ใกล้เรา
สีแดงอย่างนี้ผีอยู่ใกล้แน่นอน เราจะเข้าตู้อย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมเราต้องออกไปบ้างเนาะ โอ้โห ข้างหน้าเราเลยทุกคน
ข้างหน้าเราเลย มีคนบาดเจ็บ โห เป็นหน้าหนูจริงๆอ่ะ
หน้าพี่เหมือนกันทุกคน ถ้าเราออกไปมีหวังตายอย่างเดียว
เขาตายเรียบร้อย มีโอกาสมาหาหนูไหมเนี่ย
ทำไมตัวมัน โอเคประมาณนี้ไม่เห็นละ
จริงๆเราไม่มี quest นะ เราก็อยู่ในตู้ได้เลย แต่มันจะไม่สนุกมาสิ
มัน โอเคไม่เจอผีไม่เจอผีไม่เจอผี ผีน่าอยู่ไหนวะ อยู่ในแถวบ้านใช่ไหม ไอ้ชิบหายทุกคนเราเจอผีทุกคนผีเห็น
เฮ้ย เราได้รับขวดสีเขียว
อ้าวผีฆ่าเรียบร้อยทุกคน
ไม่นะ
ทุกคนเฮลมี
อยู่นี่ นี่ไง
ช่วยฉันหน่อย ช่วยฉันไม่ใช่ถือฉันจะ อันนี้ไม่ช่วยเพิ่มเลือดเลย อีน่าไม่อีน่าไม่ดึกนั่นน่ะช่วย
ช่วย
เออ อีน่าไม่กดลงพี่กดเหมือนกัน เนี่ยมันจะมีช่องไอ้รูนี้อยู่นี่แล้วก็กดอย่างนี้ดิเออ เราอยู่ตรงนี้ก็ได้นะเราสามารถจุกผีได้อยู่ เราจุกผีได้
แล้วมีตู้สองตู้พอดี
ไม่ผีมันเข้าได้เราต้องจุกผีอย่างเดียว
มีสามตู้ตั้งหาก
คือรูนี้อ่ะเราก้มรอจุกอย่างเดียวแบบนี้อย่างเงี้ย
ผีก็ก้มได้นะ
ก็ไม่ได้
ก้มได้สิ
ไม่ได้ฉันเคยเป็น
มันก้มได้เว้ย
ไม่ สีแดง
รอผีเข้าได้นะบอกตรงนั้นพี่ได้เห็นไหมพี่ต้องช่วยนายให้ได้พี่รอผีก่อนจุกผีอย่างนี้เห็นไหมบอกแล้วจุกได้พี่ช่วยอย่างนี้ได้เหรอ
ใช่ อยู่ใกล้ๆก็ช่วย
เห็นไหมน่าบอกแล้วทำอย่างนี้ผีมันไม่ทำอะไรทำอะไรเราไม่ได้เพราะตู้ผีมันทำได้เราสามารถพูดอย่างนี้ได้ไงแบบว่ารออยู่ตรงนี้นะเราอยู่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยพอผีมาปุ๊บเราก็ไปอย่างนี้พอผีมากลับปุ๊บเราก็มาอย่างนี้ผีมันทำอะไรไม่ได้
เรารอโจ๊กกันทุกคน
ผีไม่ต้องเดินเข้าเดินออกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มันจะนานกว่าเดิมนะ
แพ้ทางบอกแล้วทุกคนผมมัน IQ Archer อีก2 นาทีเราไหวชิวทุกคนเราต้องไปทางออกรอผีมันมาผีเห็นละผีมันอยู่ข้างหน้าทุกคนโอเคมันไม่เข้ามาด้วยไป
จุ๊ก
ไอ้เหี้ยฆ่าได้
IQ ระดับอาเชอ
อีน่า ช่วยอยู่ช่วย
ร์
อย่า drop อีน่านั่นดิโอ้โหโอเคดีมากดีมากดีมากอีน่าเข้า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 อีน่าจุกอีน่าจุกอีน่ารออีน่ารอมันมาอย่างเดียวเอ้ยมันลงได้เหมือนกันเหรอ
ตายขอโทษนะพี่เชอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร1 นาทีเนี่ยเราแพ้แล้ว
ทางออก
ฉันเห็นฉันนึกว่าผีมันมุดไม่ได้ผีมันมุดได้โอ้โหแพ้ทางเลยเออถ้าเราลงมาอย่างนั้นมัน
จะเปิดขึ้น ทางออกไปแล้ว
ทำไมเลือดมันเพิ่มวะ
เราอยู่ด้วยกันมั้ง
เฮ้ยทางออกมันไปแล้วอีน่าหรือเปล่าวะอีน่าว่าเราไปทันไหมทางออกเราจะรอดไหมอ่ะ
ช่วยฉันด้วย
เอ้ารอด
อ้าวนี่
ทุกคนเรารอดได้ยังไงเราโดนแทงแล้วผีทำอะไรเราไม่ได้แล้วเราไปได้ทุกคนก่อนที่จะแพ้ต้องให้โดนผีแทงอย่างนี้เหรออีน่านี่เราเดินเข้าแบบผีมันทำอะไรไม่ได้มันยืนหน้าตาเฉยแล้วผ่านจะรอดเฉยเลยทุกคนใช่ไหมคือแบบว่าคำนวณไปแล้วอะแต่ว่าผีมันมุดได้นะลืมไปเลย นึกว่าจะกระโดดได้อย่างเดียว
โห บ้าแต่อย่างน้อยหนูก็ได้จุกได้คลิปสวยมาแล้ว
ได้คลิปสวยมาละ
แต่รู้ไหมทำไมพี่เชอร์เลือดเยอะ
อะไรอ่ะ
หนูกำลังชุบพี่เชอร์อยู่มั้งแต่ว่าตายก่อนก็เลยเลือดค้าง
ไม่ เห็นเข้าไปที่ผีแล้วมันเลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนไม่รู้มันไม่รู้เป็นไร
เหมือนผีชุบเหรอ
เหมือนมันเลือดเพิ่มอย่างเดียวเอาเป็นบาสเกตบอล
ฮะบาสเกตบอลน่าจะเล็กน่าดูนะ
มันมีหลายที่อยู่แล้ว
ดูซิครั้งนี้เราจะได้เป็นหรือไม่
ตอนตรงนั้นคือไม่อยากเป็นเลยอยากเล่นเป็นคนมากกว่า
อย่างเดียวคืออยากให้พี่เชอร์โกรธแล้วก็หนูที่หนูไม่อยากตายคือหนูกลัวพี่เชอร์จะได้เป็นไหมหรือใครจะได้เป็นใครจะได้เป็น
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย
ไม่ใช่พวกเรา
นึกว่าคนเดิม
แต่ชื่อพี่เชอร์อยู่ข้างล่างนะ
เกือบไป นั่นแหละ
เสียววาบวาบเลย
ไอ้คนนี้ด้วยเอาว่ามุดได้ ผีแบบนี้มุดได้
หมดได้ทุกตัวค่ะ
โอเคไปกันทุกคน เราต้องไปหาดีน่าก่อนนะ อันดับแรกเลยผีมันหาเราไม่เจอเราต้องไปหาที่แอบกันทุกคน นี่เรามีที่จริงๆเอ้ยเจอของเจอนาฬิกาสมาร์ทวอทชนาฬิกาอัจฉริยะ ไม่เคยฆ่ากันอีกแล้วอ่ะ เอาผีมาเฉย เจอของครับ พี่อยู่ตรงนี้อ่ะพี่ไม่เจอใครเลย พี่เจอเสียง ทุกคนเจอเสียง เราต้องไปทางไหนดี โอ้โหหนูก็ผีบีคอน ชิบหาย แล้วอยู่ข้างบนนี้มันทำอะไรเราไม่ได้เราจู้ได้อย่างเดียว
หนูเห็นคนบาดเจ็บแถวนี้
พี่ต้องไปช่วยนะ พี่อยู่แถวนี้ โอเคผีมันไม่เห็น
บาดเจ็บเยอะมาก
ไปไปแล้ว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 ฉันช่วยสองคนเลยเก่งไหม
ถ้าหนูตายพี่ช่วยหนูด้วยนะ หนูรู้พี่เชอร์อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวนะ ผีเห็นผีละ อันนั้นเสียงบี้น่ะ นี่ลงท่อแล้วมาท่อแล้วมาท่อแล้วพี่อยู่ท่อแล้ว พี่นั่นระวัง พี่ลงมาตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหมันหลงอยู่ตรงนั้น เราสามารถหาที่แอบได้จากตรงนี้หรือเปล่าวะ ผีไม่เห็นใช่ไหมทุกคน
เราเจอผู้บาดเจ็บ
นี่ต้องไปหาที่นั่นก่อน ไม่กล้าไปออกไปเลยอะกลัวผีจัง โอเคเจอผีมันมีผีทุกคน ที่นั่นเมื่อกี้พี่อยู่ตรงนั้นมาเลย แถวนั้นมีผีนะ
กลัว
ทุกคนทุกคนทุกคน เราควรจะไปทางไหนดีโอเคเจอเพื่อนเจอเพื่อนทุกคนเพื่อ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 นไปเพื่อนไป เจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อนมา
หนูเจอของ
โอ้เจอคนเจอคนเจอคน โอเคซ่อนซ่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อน
หนูหลงทาง
โอเคมีคนช่วยเพื่อนแล้ว ผีมาผีมา
เฮ้ยแดงแดง
ไอ้ซ่อนอย่างนี้นะระวังนะต้องจุกอย่างเดียวอ่ะแบบ จะเบื่อนะผมอยู่ในท่ออย่างเดียวอะ ผมต้องออกไปหาไอ้นั่นให้ได้ก่อนยังไม่เจอไอ้หน้าเลย โอ้โหชิบหายยังแดงแดงแป๊ด ทุกคนมันเป็นอย่างนี้ตลอดแหละ
แถวนี้น่ากลัวขออยู่ตรงนี้นะก่อนนะ บ๊ายบายนะเพื่อน ถึงแม้เราจะช่วยนายไม่ได้ เราอยู่ตั้งไกล
ไอ้เหี้ยเจอผี
บ๊ายบาย
เรียนไหมไม่รู้ทุกคน โอ้โหทุกคน ทุกคน
สั่นมากตรงนี้เราไม่ได้อยู่แถวผีเลยนะทุกคน
พี่อาจจะตายตรงนี้ก็ได้นะ ดูดิ ไม่มีผี
ผีไปแล้ว
ตรงนี้
เหลือเพียง1 นาทีเท่านั้น
ไปให้ผีฆ่าแล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมไหม ใครกินกระเทียมเนี่ยโอ้เหม็นมาก
แถวนี้น่าจะมีผีแล้วแหละ ถ้าแถวนั้นไม่มีผี
ทุกคนไม่ชอบบอกเลยไหม เจ้าของ
เรารอแค่เวลาหมด เก็บของให้ครบ
คน
แค่นี้เราจะหนีออกจากที่ได้
เราต้องรอเวลา ให้ผีมาจังเลย อยากให้ผีมาจังเลย ไอ้เหี้ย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  มาจริงด้วย แต่ว่าเมื่อกี้ตัดสินใจที่ถูกนะวิ่งมาใช่ไหมผีมันไล่ตามมาเข้าตรงนี้ปุ๊บรอดเฉย
ประตู
มาอีก10 วิเหรอ อีน่า อีไหนวะ
อยู่ในตู้แถวแถวนี้
โอเค อีน่าไป มันดักกูแล้ว
หนูจะทำพอดี หนูอยู่ข้างประตูทางออกคิดดูพี่เชอสู้
เอ้ยทอดเฉย
เก่งมาก
สวยทุกคนเราผ่านแล้ว นี่คือตาที่สองของเราที่ผ่าน
เออ หนูอยู่ข้างประตูพอดีอะเมื่อกี้
เก่งไหมทุกคน เดี๋ยวคนเดียวดีจังอะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่เจอลีน่าเลยอะ
หนูอยู่ในตู้ตลอดเลยแล้วก็ไม่มีผีมาแล้วพอ
โอ้ผีดักหน้าประตูเลย
ใช่แต่ว่าหนูกระโดดข้ามหัวผีมาเลย
แต่ว่าเมื่อกี้จริงนะมีสองคนอะผีไปเล็งไอ้ตัวใหญ่แล้วก็ตัวคุณผู้หญิงแล้วก็พี่ก็ไปต่อแล้วพี่ก็รอดผ่านเฉย ลงดีเกินมาดูซิว่ามีอะไรบ้างเอาจบแล้ว
อยากลองเป็นผีจังเลยนะ
ไอคนนี้อะดีนะน่าจะคนนี้แหละที่มัน เดินแล้วก็โดนหมีฆ่าแล้วพี่ก็เข้าไปได้
<laughs>
เข้าไปได้ ทุกคนเรามีกี่เหรียญแล้วอ่ะ66เยอะมากช่วยเพื่อนครั้งละ5
หนูมีแค่60เอง
ไปดูฟิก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  ต่อไปด่านอะไรดีด่านไอ้หนูดีกว่าอยากเริ่มเล่น ว้าว จังเลย
ตัดออกนะ นี่อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของการเล่นเกมแล้ว
ใช่แล้วล่ะ เรื่องผมหิวข้าวมากๆมากันทุกคนไปกันต่อ ถ้าผมได้เป็นผีนะ ผมโมโห
ใครจะได้เป็นมา
มีดีน่าอีก2ช่อง ต้องหายหน้าให้เจอก่อนอ่ะไม่งั้นพี่ไม่มีอารมณ์ อุ้ยผี
เปรต
แล้วอันนี้มันจะมุดได้ไหมพี่ว่ามันมุดไม่ได้นะตัวอย่าง
ผีเป็ดหัวใสอะไร ไม่มันมุดได้ทุกตัวหนูเคยดูแล้ว
มาปุ๊บเจอกับคนผู้หญิงนะครับแล้วเราจะเก็บของก่อน เฮ้ยเจอกับดักหนูนะเก็บก่อนไหม
อย่าไปเดิน
ทำไมอ่ะ
หนูโดนแล้วเนี่ยได้ชีสมาเลย
ทำไมอ่ะ ก็เลื่อนไม่ลดดิ อันนี้มันผีตรงนี้มันน่าจะมุดไม่ได้สำหรับพี่นะ
มุดได้ทุกตัวหนูดูมาแล้ว
ดูจากไหน
ก็ขนาดตัวตลกมันยังมุดได้เลย
แล้วทำไมตัวเปรตมันมุดได้อะ
เอ๊ะ แดงแดง
ไม่เรามีทางหนึ่งของทาง แล้วต้องลงคนละทางสนามกันอีน่าไปอยู่ฝั่งโน้น
เอ๊ะ มันอยู่ด้านล่างไง
อีน่าไปอยู่ฝั่งขวา อีน่าเขาจะเข้าฝั่งขวาตรงนี้ไหมลงสองทาง ให้เป็นเรื่องว่าจะเอาไปทางอีน่าเขาจะเข้ามาทางนี้ไหม ทางนี้ทางนี้โอเค รอลง
ผีมันอยู่
โอเคอีน่าลงเลยแล้วกันลงมาทางที่มาลงทางพี่มาลงทางพี่
โหมันยังมา โห
มาลงทางพี่ มาลงทางพี่
มันมาแล้ว
อีน่าตัดสินใจผิดทุกครั้งอ่ะพี่อุตส่าห์ช่วยอีน่าพี่ช่วยอีน่าได้เห็นไหม หนีดิหนีหนี
ถาม
เมื่อกี้ตัวเองมองแต่ผีอ่ะ
<laughs> ทำไมเราอยู่
ช่วยพี่หน่อยเออขอบคุณมาก
<laughs> แล้วเราแปลกๆอ๋ออยู่ดีหนูก็ผิดตลอด
อีน่ามองแต่ผีนะแม่ อีน่า ตัดสินใจผิดไงบอกเฉยๆตัดสินใจผิด มองแต่ผี อย่ามองแต่ผีดิผีเป็ดผีเป็ด
รู้สึกแล้วทำไม
หนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวตอนนี้หนีอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้
หยิบแว่นไปก่อน
หยิบว่าเท่ใช่ไหมหยิบนี่ด้วย
พี่เท่หรือไม่
เมื่อคือ พี่เท่หรือไม่เออผีชิบมาผีมาผีมา
พี่ไม่ค่อยเท่ พี่ไม่ค่อยเท่เหมือนกันผีอะ
ผีมาพี่ไปนะพี่ไปนะใช่นะไปหาพี่อะ
ก็เธออยู่ข้างบนฉันเธอจะหาเธอทำไมเล่า
ก็ขึ้นมาเมื่อกี้ไง มาเราต้องหาอะไรช่วยปลดล็อกตัวเองไหม
ฉันว่าตรงเนี้ยคือประตูทางออก
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
ฉันว่าก็ใช่ แล้วต้องอยู่แถวๆนี้เอาไว้ ซ่อนซ่อนอย่างนี้ซ่อนอย่างนี้มุดอย่างนี้ไม่ให้ผีเห็น ผีเห็นแล้วกับ อย่างนี้เอ้ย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 ฉันว่าคนอยู่ตรงนี้นะผีมันจะเห็นไหมวะ ทุกคนว่าผีจะเห็นไหม ผีจะเห็นไหม
ผี
ตานี้คือตาสุดท้ายของเรา ถ้าเราผ่านก็คือประวัติ3รอบติดที่เราชนะ อุ้ย มุดได้ไหม <laughs> มุดไม่ได้ เฮ้ยทุกคนทางนี้ก็แอบได้อยู่นะ แต่ว่าผีมันจะเห็น แถวนี้ก็ได้นะ แบบว่าเนียนๆ เดินผ่านก็ไม่เห็น มาแถวนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอย่าให้ประตูเปิดนะ อย่าให้มือโผล่ อย่าให้เท้าโผล่ เท้านี่น่าโผล่อะ โผล่สิ เท้าตัวเองโผล่ โผล่อยู่นะ ทำอย่างนี้แล้วก็มันจะไม่เห็นข้างหน้า ก็ไม่เห็นข้างๆด้วย ประตูมันบังไว้อยู่แหละ ถ้ามันเดินเข้ามาแล้วก็จบเห เราอยู่ตรงนี้ดีกว่า น่าจะปลอดภัยมากสุด ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงจุกเหรอ แหม
อยู่มุมนี้สุดก่อนดีกว่า มันจะได้เผื่อมันจะได้ไม่เห็น ดูสิ อุ้ยไม่เห็นเนียนมาก แต่ผีมันตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอ ต้องแบบนี้ดิ นี่ นี่ โอเค ไม่เห็น
สั่นสั่นไหม
คน <laughs> เมื่อกี้
อีก 1นาทีสุดท้ายโอ้
ตรงนี้ถ้าเป็นประตูทางออกนะ
สั่นสั่น
เราดวงดีมากแน่ๆ อีกกี่ทีวะ อ๋อ เออทุกคนระหว่างนี้เราก็โยกเยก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 
ผีมันไม่มาแถวนี้นะโอ้สั่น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 
โยกเยก เห็นไหม ไม่เห็น โอเค เออทุกคนเป็นยังไงบ้าง ขอเช็คก่อนนะ โอเค 16 นาที ผีมาจะทำยังไง
จุก
จุ๊บแบบนี้มันผีมันก็มุดได้เห็นละ ถ้าผีมุดได้น่าจะดีนะ เอาไว้สำหรับคนที่
ทางออกจะเปิดขึ้นอีก10 วิ ถ้าขอร้องตรงนี้จะเป็นทางออกหรือไม่
ถ้าเป็นทางออกคือเราดีมาก เอ้ยน่าไปทางนั้นกันดีกว่าไป เนี่ยตามพี่มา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  ไปทางช่องประตูสีทาง ตรงนี้ใกล้ๆเราเลย ใกล้ๆเราเลยนะ เห็นไหม สีทางนั้นน่ะ มีให้เลือกทางไหนสวรรค์ สวรรค์ทุกทาง ทุกคน
โอ้
เล่าผ่านได้เลยสำหรับในคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เรามาเรียนด้วยกัน
บายบายเขาอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเนี่ยเอ้าอยู่นี่
อยู่ที่ ออกตรงนี้